สวัสดีครับ วันนี้จะมา พามาเลาะดู มันสำปะหลัง มาดูหัวมันสำปะหลังนะครับ3 เดือนครึ่งว่า จะ ไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็มันสำปะหลัง3สายพันธุ์ มี เกษตรศาสตร์ 50 เกษตรศาสตร์ 80 72 เริ่ม พาไปดูเกษตรศาสตร์ 50 ครับบริเวณโซนตรงนี้นะครับ ก็เป็นโซนของ เกษตรศาสตร์ 50 นะครับ ความสูง ก็ประมาณ เอว3 เดือนครึ่งบางต้นก็สูง ถึงหน้าอกเลยเหมือนกันนะครับ เรามาดูต้นที่ น่าจะ เห็น แนวแตกๆครับ อันนี้ก็ เห็นแนวแตกของดินนะครับ เดี๋ยวดูต้นใหญ่เลยนะครับ ดูต้นใหญ่จะได้ดูว่าหัว เดินถึงไหน ก็หลายๆต้นก็ เริ่มดินเริ่มแตกนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นที่หัวเดินหรือว่า เป็นที่ลม พัดต้น ลมก็พัดต้นเรื่อยๆ ต้นหรือต้นมันอาจจะโยก อันนี้ก็ เนี่ย รอย แตก อันนี้ต้นกลางๆครับ เดี๋ยวดูต้นกลางๆก็จะมี ต้นความสูงกลางๆ เดี๋ยวพาไปดูต้น ที่มัน ใหญ่กว่านี้นะ แงะดูตรงรอยแตกครับ ก็จะเห็น หัวมาแล้วครับ ที่เห็นหนึ่ง เท่านิ้วชี้นะครับ เล็กกว่านิ้วชี้หน่อยนึง และนี่ ใหญ่กว่านิ้วชี้ครับ ประมาณ 15 มิลได้ครับหัวเนี่ย เดี๋ยวไปดูต้นใหญ่กว่านี้ครับ ต้นใหญ่ที่เห็นก็จะอยู่แถวแถวขอบไร่เนี่ย ขอบไร่เนี่ยต้นนี้บางต้นสูงท่วมหัวแล้ว ก็มีแตก มาหากันนะครับสองต้นนี้ ต้นนี้ แตกไปหาต้น นี้นะครับ นี่ก็แตกมาหา ต้นนี้เหมือนกันครับ แต่ต้นนี้ก็แตก มาหาต้นนี้เหมือนกัน เดี๋ยวไปดูต้นใหญ่กว่านี้ครับ ต้นนี้ ใบเขียว สมบูรณ์เนี่ยครับ ต้นนี้ครับต้นใหญ่ ไม่รู้หัวจะใหญ่หรือเปล่า ตอนนี้มันประมาณ3 เดือนครึ่งก็เริ่ม ลงหัวแล้วนะครับ ปลูกตั้งแต่ 1 กันยา ปี56เนี่ยครับเอ้ยปี67โอ้ เกษตรศาสตร์ 50 เรื่องหัวไม่ผิดหวังครับ ด้ามมีด เกือบเท่าด้ามมีดเลย ปลูกช่วง วันที่1 กันยา เดี๋ยวนับหัวด้วยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 หัวครับ ต้นใหญ่ หัวเท่าด้ามมีด ก็ให้ปุ๋ยไปแล้วนะครับ1รอบ ปุ๋ย สูตร15 15 15 ปุ๋ยทางดิน ผมใช้วิธีการ พ่นเอานะครับใช้เครื่องพ่นไม่ได้ใช้แบบ หยอดกับโคนต้นใช้พ่นเสร็จแล้วก็ รถไถไถกบ เพราะว่าใช้ แรงงานตัวเองนะครับ แต่รถ ไถ จ้างเขาครับ ใช้แรงงานตัวเอง ในการใส่ปุ๋ย ครับ ก็ลดต้นทุนค่าจ้างได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นนะครับเกษตรศาสตร์ 50สูงเกือบท่วมหัวนะครับ เกษตรศาสตร์ 50 บริเวณที่ เป็น ต้นใหญ่ ท่วมหัวแล้วครับ3 เดือนครึ่ง ต้นใหญ่ แตกราก ลงหัว ตรงนี้อีกต้นนึงครับ เดี๋ยวจะดูต้นนี้ครับ ดูต้นใหญ่ไปเลย ตรงต้นอื่นๆก็เริ่มแตก เริ่มแตก เริ่มแตกมาหากันครับเกษตรศาสตร์ 50 จะขุดดูหัว โอ้นี่ก็แตกเยอะครับ แตกรอบต้นเลย บริเวณตรงนี้เหมือนจะเป็น ที่ลุ่มอยู่นะโอ้ใบ ใหญ่กว่ามือครับ ต้นนี้ เป็น ที่ลุ่มของแปลงนี้นะครับ ต้นก็จะ ดูใหญ่โต ใบเขียว ใบใหญ่ครับสมบูรณ์ เดี๋ยวดูต้นนี้ดีกว่าครับ ต้นนี้เลยต้นใหญ่สวยๆสมบูรณ์เนี่ย แย่เข้าไปได้เลย โอ้จริง โอ้โห โอ้หัวนี้ใหญ่กว่ากล้ามมีดครับ โอ้โห เกษตรศาสตร์ 50 ทนแรงครับ ใหญ่มาก ปิดแล้วกันฟัง โอ้โห แตกเยอะ งัดออก เอาแง้มดู โอ้ฝั่งนี้ก็ใหญ่ครับ ช่วยเหมือนเดิมครับ ต้นหนึ่งที่ว่าจะดูตอนแรกเนี่ย ใกล้กัน ประมาณ2นิ้วนะครับ เกษตรศาสตร์ 50 เรื่องคนแล้ง ไม่ผิดหวังครับคนแล้ง แน่นอน แต่ถ้าได้ ฝนดีๆ ก็ น่าจะ ต้นใหญ่ได้หัวใหญ่หัวเยอะอยู่ครับ ถ้าปลูกช่วงผ่าแล้งน่าจะหัวไม่หยุดไม่ดก แต่หัวก็จะ เลี้ยงหัวน้อยก็อาจจะใหญ่ เดี๋ยวไปดู เกษตรศาสตร์ 80 ครับ เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็น แปลงบริเวณของเกษตรศาสตร์ 80 นะครับ เนี่ยต้นก็จะเป็นต้น เล็กๆทรงพุ่มนะครับทรงพุ่มกิ่งเยอะ กิ่งต้นนี้ก็1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ เกษตรศาสตร์ 80 ก็เริ่ม แตกรากกับเขาเหมือนกันครับช่วง3 เดือนครึ่งปลูกตั้งแต่ 1 กันยานะครับตอนนี้ก็ วันที่ 15 ธันวานะครับ ก็แตกราก เริ่มสะสม แป้งกับเขาเหมือนกันนะครับ จะไปหาดูต้นที่ใหญ่ๆนะครับก็ดูว่า จะ เกิน หรือจะ ใหญ่ขนาดไหนเท่ากับ เกษตรศาสตร์ 50 หรือเปล่าเดี๋ยวดูกันครับ เกษตรศาสตร์ 80 ตรงนี้ก็ มี แตกช่องเปิดดูเลย เกษตรศาสตร์ 80 ก็มีหัวเขาเหมือนกันครับเนี่ยครับ หัวใหญ่ประมาณ นิ้วหนึ่งได้นะครับตอนนี้ 1 2 3 4 เปิดแค่ครึ่งเดียวนะครับ กลัวต้นมันจะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงแรงด้วยครับ เดี๋ยวมันจะ ตายกันครับต้นไม่ใหญ่นะครับต้น ยังไม่ถึงเอวเลยครับ ไม่ถึงเอวแต่ว่า ให้หัวใช้ได้เหมือนกันครับ ดูที่ต้นเนี่ย ร่องก็ไม่แตกเยอะครับแต่ว่า ต้นนี้ก็ สูงถึงแค่เอวนะครับเกษตรศาสตร์ 80 นี่เป็นพุ่มๆเนี่ย กิ่งก้าน กิ่งเยอะ เดี๋ยวดู หัวตรงนี้ตรงรอยแตก นี่ครับหัวเกษตรศาสตร์ 80 1 2 3 นับ ดูแค่ หัวที่พอเห็นนะครับไม่เปิดไม่กดเปิดหมดนะกลัวมันจะ ตัวมันจะตายนะครับต้นไม่สูงครับมีกิ่งอยู่1 2 3 4 5 6ก็หัวพอใช้ได้อยู่นะครับ พอจะสู้กับทาง เกษตรศาสตร์ 80 เอ้ย พอจะสู้กับ เกษตรศาสตร์ 50 หรือว่าระยอง 72 ได้หรือเปล่านะครับ ต้นไม่สูงมากครับ บางต้นถึง เข่า ก็สูงถึงเอว ก็ให้ผลผลิตตามระยะเวลา ของมันครับ3 เดือนครึ่งก็เริ่มลงหัวเหมือนกันกับ พันธุ์อื่นถึงจะต้นเล็กก็ เล็กพริกขี้หนูครับ เอาเรื่องอยู่ครับเกษตรศาสตร์ 80 ลองอีกต้น นี่ครับ ก็ลงหัวเหมือนกัน ไม่กล้าขุดเยอะครับ ต้นมันยังเล็กเดี๋ยวจะตายก่อน นี่จะเป็น ใบด่างเหมือนกันครับ เหมือนแตกยอดมาเหมือนก็จะ เริ่มดีขึ้น ใบด่างก็ เหมือนจะลดลง หรือเปล่า นี่ก็ นี่เป็นทุ่มพุ่มแบบนี้ครับเกษตรศาสตร์ 80 ทรงพุ่ม ต้นเตี้ย กิ่งแขนงเยอะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 7 กิ่ง แต่ว่าลำต้นมันไม่สูงนะครับมันก็เลยได้ท่อนพัน น้อย ต้นหนึ่งบางทีได้แค่3ท่อนนะครับ เดี๋ยวไปดู ระยอง 72 ครับ เทียบกัน นี่เป็นพื้นที่ของเกษตรศาสตร์ 80 ก็จะมีต้น สูง ขึ้นมาบ้างครับ ต้นเตี้ยบ้างต้นสูงบ้างแล้วแต่ บางต้นอาจจะได้ปุ๋ย กินปุ๋ยเยอะกว่านะ แต่มันก็ไม่สูงมากเกินเท่าไหร่นะเดี๋ยวไปดูกัน ระยอง 72 ครับ เอาละครับตรงนี้ก็เป็น บริเวณระยอง 72ส่วนมากก็จะเป็นแต่ใบ หงิกใบงอใบด่างนะครับ แต่ก็ ต้นที่สมบูรณ์ก็มีครับต้นแบบ ที่ไม่เป็นใบด่าง ก็ดูใบใหญ่ใบเขียวสมบูรณ์อยู่ เดี๋ยวดูต้นนี้นะครับหัว เดี๋ยวดูต้นนี้เทียบกับต้นที่ใบด่างครับ ว่าหัวจะเป็นไง ระยอง 72ระยอง 72 ครับ หัวก็ พอได้อยู่ครับหัวใหญ่ประมาณนิ้วหนึ่ง 1 นิ้ว เดี๋ยวไปดูต้นที่ ใบหงิกครับใบด่าง ต้นนี้ครับใบหงิกใบด่างเดี๋ยวดูหัวครับ ใบหงิกใบด่างก็ให้หัวนะครับประมาณนิ้วหนึ่งเหมือนกันครับ หัวก็ใช้ได้ครับ หัวดกอยู่ครับ ระยอง 72 ที่ กูรูหลายๆท่าน หรือว่าที่เท่าที่เห็นมาครับ หัวดกแต่ไม่ใหญ่นะครับเปอร์เซ็นต์แป้งสูง จะให้ผลผลิตหัวดก ไม่ใหญ่เปอร์เซ็นต์แป้งสูง เกษตรศาสตร์ 50 หัวก็ ใหญ่พอประมาณครับ หัวไม่ค่อยดก เปอร์เซ็นต์แป้ง ก็ พอใช้ได้ 25 26 เกษตรศาสตร์ 80 หัวก็ไม่ค่อยดกนะครับที่ ดูจากกูรูหลายๆช่องที่ ดูมาจากหลายๆช่อง YouTube นะครับ ตรงนี้ก็ใบด่าง แต่ก็ ดินแตกให้หัวอยู่นะครับ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะทำคลิป อีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิประหว่างต้น ที่ ไม่เป็นใบด่างกับต้นที่เป็นใบด่าง ว่าจะ ให้ผลผลิต ต่างกัน ขนาดไหนครับ หรือว่าจะให้เท่ากันหรือจะ ยังไงเดี๋ยวติดตามคลิป เปรียบเทียบ ต้นมัน ใบด่างกับ ใบไม่ด่างดูครับในแปลงเดียวกันนี่แหละครับ ว่าจะให้ผลผลิต แตกต่างกันไหมนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิป การ ลัดเลาะดู หัวมันสำปะหลัง 3 สายพันธุ์ เท่านี้นะครับ เกษตรศาสตร์ 50 เกษตรศาสตร์ 80 ระยอง 72 มี EP หน้าเดี๋ยวก็จะมี การ ทำคลิปยังไงก็ขอ ให้ติดตามดูต่อไปนะครับฝากกด ติดตาม กด ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ